ผมก็เคยบอกซุมื้อซุมื้อ สิ่งที่เอาคืนมาบ่ได้ก็คือเวลาครับ สิ่งที่หายาปัวบ่ได้ก็คือความเฒ่าความแก่เฮานี่ล่ะ สิ่งที่เอาแน่เอานอนบ่ได้นะครับ มันก็คือโชคชะตาวาสนา สิ่งที่หาซื้อบ่ได้ก็คือความดี สิ่งที่หนีบ่ได้ก็คือความตาย สิ่งที่
หน้าตาไม่ดีรถไม่มีขับโทรศัพท์กับกล้องเสียข้อดีคือไม่มีเมียข้อเสียคือไม่มีตังค์นะครับ
อานิสงส์บุญจงหนุนนำให้ชีวิต มีสุขี ร่ำรวยด้วยธรรมโสภา
ให้ชีวิตนี้รุ่งเรืองสดใส ดุจดอกไม้ที่น้อมบูชา
ขอโลกาจงงดงามด้วยศีลธรรม ธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถานแห่งความดี
พุทธ
ไม่มีใครรักเราทั้งหมดหรอกโยม คนรักก็เท่าผืนหนัง คนชังก็เท่าผืนเสื่อ ไม่มีใครมองเราดีทุกคนหรอกโยม ต่อให้เราเดินบนน้ำได้ เขาก็จะว่าเราว่าที่เราต้องเดินบนน้ำเนี่ย ก็เพราะเราว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมล่ะ ต่อให้เรามีล่ม คนที่ไม่รักเรา เขาก็เลือกที่จะเดินตากฝนไปกับคนที่เขารัก ล่มของเราจะไม่มีความหมายอะไรหรอกโยม เพราะเขาไม่ได้รักเรา ฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่เดินบนน้ำได้ อุปมาได้ว่าใจของโยม